สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2568 ทุกๆท่านนะคะ เริ่มต้นปีใหม่ เพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างเอ่ย สำหรับเจ้าของช่องนะคะ ปีใหม่ได้ไปเที่ยวและสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ ที่ไร่กุสุมานะคะ ที่มีธรรมชาติ สวยงาม อากาศเย็นสบาย ร่มรื่นนะคะ ไร่กุสุมานะคะ อยู่ที่อำเภอมวกเหล็กนะคะ จังหวัดสระบุรีนี่เองนะคะ ใกล้ๆนะคะ ไม่ไกลมาก ตัดออกจากเส้นทางถนนมิตรภาพ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปประมาณ 15 กิโลก็ถึงที่ไร่แล้วนะคะ ปัก GPS มาได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจ นอกจากมาชมน้ำตกนะคะ และมาเล่นน้ำตกที่ไร่กุสุมานะคะ ยังมีกิจกรรม adventure ให้ได้ร่วมสนุกด้วย และในวันนี้พวกเราก็ได้มา adventure กับทางไร่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนำภาพมาให้ชมกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะมีน้องๆพนักงานของที่นี่นะคะ เขาจะใส่ safety ให้เราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะเล่นกิจกรรม เมื่อใส่ safety เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นไปทำกิจกรรมด้านบนโดยปีนขึ้นไปนะคะ ฐานแรกที่เราจะเล่นก็คือเป็นการไต่ไปตามสลิง1เส้นนะคะ โดยมีสลิงอีก1เส้นเนี่ยให้เราจับไว้ ถ้าเกิดไม่อยากจับสลิงนะคะ ก็จะมีเชือกที่เขาหย่อนมาให้เราเป็นระยะระยะ แต่ว่าฐานเนี้ยโดยส่วนตัวแล้วมันยากลำบากมาก เพราะว่ามันลำบากสำหรับคนที่ตัวสั้นแขนสั้นนะคะสำหรับคนที่ตัวสูงเนี่ยเขาจะมีความได้เปรียบทางกายภาพนี่ถ้าเกิดเราตัวสั้นเราก็จะยื้อสุดแขนอย่างนี้นะคะ ในการเล่นกิจกรรม adventure นะคะ แนะนำให้สวมรองเท้าผ้าใบนะคะ อันนี้ใส่รองเท้าแตะมานะคะ มันจะเจ็บเท้า ส่วนฐานที่2นะคะ ก็จะเป็นฐานที่โหนสลิงในระยะสั้นๆนะคะ ไม่ได้ record มา เดี๋ยวไปดูภาพการโหนสลิงในฐานที่4นะคะ ส่วนตะข่ายนะคะ ก็คือฐานที่3ที่เราต้องปีนไปเพื่อที่จะโหนสลิงยาว ส่วนตัวนี้นะคะคือการโหนสลิงระยะค่อนข้างยาวนะคะ อันนี้จะเป็นฐานที่ 4 ของเรา แต่ละคนก็จะ enjoy กับการเล่นฐานนี้มาก มันไม่ได้น่ากลัวนะคะ มันเป็น สลิงที่ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น น้ำตก ที่ไร่กุสุมานะคะ แต่ละคนจะ enjoy ถามทุกคนแล้วที่เล่นฐานด้วยกันทั้งหมด 7 คนเนี่ยจะชอบฐานนี้มากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันสบาย
ย้อนแสง
น้องที่อยู่ประจำฐานโหนสลิงนี้นะคะ เขาจะบอกให้เราย่อตัวนะคะ แล้วปล่อยตัวตามสบาย แล้วก็โหนลงมา มันจะทำให้เรารู้สึกไม่กลัวนะคะ มันก็เป็นอย่างที่น้องเขาบอกจริงๆค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ
ตัดสินใจนานมากผู้ใหญ่บ้านกู
ส่วนฐานที่ 5 นะคะ ก็คือการเดินบนสะพานนะคะ โดยใช้ ที่เกี่ยว กับ safety ของเรากับสลิงแล้วค่อยๆเดินไปนะคะ ฐานนี้ไม่ยาก ส่วนฐานสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่เดินบนไม้ท่อนเดียว การไต่ระดับลงไปจากที่สูงลงที่ต่ำนะคะ ก็จะมีความยากลำบากแต่ไม่เท่ากับฐานแรก ที่เป็น เดินบนสลิงเส้นเดียวนะคะ อันนี้ก็จะต้องอาศัยการทรงตัวนิดนึง
เออมันสูง
หลังจากเล่นกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินชมไร่ รอบๆนะคะ รับประทานอาหาร และถ่ายรูปร่วมกันก่อนที่จะกลับมา ทำงานนะคะ หลังจากที่เราชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปต้นปีนี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ Thank you.